Wrap สีเหลืองทั้งคัน นี่คือไฟแบบ running ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ต้องปลดลงเท่านั้นกันกระแทกด้านท้ายนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะชนก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเอิร์ธสายฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็น Wildtrak นะครับหก speed นะครับ ราคาตัวรถ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดิมทีตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แต่ wrap สีเหลืองทั้งคันนะครับ แบบนี้เลยนะครับคลอดมาอีก หนึ่ง คัน แต่ดีไซน์การแต่งล้อแม็กหรือว่าช่วงล่างเนี่ยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดทีละรายการว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับทำกระจังหน้าทรงสีดำแบบนี้ Raptor ยาวๆ F O R D แบบนี้เลยนะครับ รุ่นพี่ของเรากระจังหน้าแบบนี้นะครับ Wildtrak ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ผมจะบอกว่ากระจังหน้าแบบนี้นี่คือเท่ที่สุดในยุค Next Gen ณ ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟสีส้มเป็นไฟ สาม จุด หรือว่าไฟสิวเนี่ยมาที่มาเป็นชุดเดียวกันกับตัวกระจังหน้าเนี่ยติดคู่กันเนี่ยเท่เลย มีชุดครอบไฟหน้าครับแบบนี้มาให้นะครับ เป็นชุดครอบดำแบบนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยไฟเป็น แอล อี ดี แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านในเป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วน Daylight เนี่ยจะไม่ใช่ขีดๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นไฟแต่งนะครับ เป็นแบบ running daytime นะ จะเป็นไฟแบบวิ่งวิ่งเดี๋ยวผมกด on ให้ดู เดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านนี้กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกด on อ่ะ วิ่งไหมครับ มันจะวิ่งเป็น step แบบนี้นะครับ นี่คือไฟแบบ running daytime ของเรานะครับ ที่แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบลองแต่งแบบนี้ก็ได้นะ คันแบบพี่เหลืองเนี่ยผมว่าเท่เลยนะครับ แทบจะครบทุกจุดนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านบนที่คาดคล้ายๆกับรถสปอร์ตค่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าค่ายเราเนี่ยแหละ รุ่นของ Mustang นะครับ หรือ Bumblebee ลายคาดเราเลือกสีได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับ ตัวรถเดิมทีเป็นสีดำอย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้ wrap เหลืองไปทั้งคันเลยครับ ทุกพื้นสีของตัวรถเดิมๆจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ส่วนคาดดำแบบนี้เรามาติดทับ ซุ้มล้อคันนี้ติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็น สอง ชิ้นนะครับ ใครจะเปลี่ยนกระจังหน้า หรือว่ากันชนหน้าเนี่ยก็พาชิ้นนี้ไปด้วยนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ล้อตัวนี้คือเป็นยางของ Gripper เอ็ม ที เอ็ม ที เป็นล้อที่เอาไว้ลุยในส่วนของตัวออฟโรดเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นยางที่ดอกใหญ่มากๆนะครับ เป็นแบบ เอ็ม ที แบบนี้นะครับ ส่วนสเปคยางล่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เท่ากับว่า แม็ก ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้คือ Full L นะครับ คลิปสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับ เหมือนจะลบนะ แต่ก็ไม่ไม่ลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปกติเลยนะครับ ล้อก็ไม่ได้ยื่นออกมาจากซุ้มเยอะมากมายนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แทบจะเทียบเท่ากันเลยนะครับ เพราะตัวยางเนี่ยมันเป็นยางเบอร์ใหญ่นะครับ มันเลยออกมานิดเดียว มาพร้อมกับช่วงล่างที่ยก สอง นิ้วเข้าไปนะครับ แล้วก็ปีกนกโช้คเดิมจากโรงงาน เป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ นะครับ คล้ายๆกับโช้คแต่งของ Profender เลยนะครับ แต่มีแบบนี้มาจากโรงงานให้แล้วนะครับ เป็นโช้คแก๊สผสมน้ำมันนั่นเองนะครับ ใครอยากแต่งแบบนี้ล้อขอบ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม Gripper นะครับ แล้วก็ยก สอง นิ้วนี่คือความหล่อของรุ่นนี้และก็ยางนี้นะครับแม็กแบบนี้เลยนะ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เป็น single turbo ก็คือ หนึ่ง ลูกนั่นเองนะครับสำหรับเทอร์โบ มีรูระบายอากาศแบบนี้ให้ Wildtrak เป็นสีดำสีเทาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับหูกระจกข้างที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้ ด้านบนเป็นสีเทานะครับ และก็ด้านล่างจะมีในส่วนของตัวไฟ ไฟส่องด้านข้างให้ทั้งซ้ายและขวาในหูกระจกข้างของ Wildtrak เนี่ยมีให้ สว่างแค่ไหนขนาบข้ามไปกับตัวรถเนี่ยสว่างทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจะมีในส่วนของเบ้ามือกันสาดฟิล์มนะครับอยู่แล้วนะ อันนี้คือเดิมๆพื้นๆผมไม่พูดถึงนะครับราวหลังคามีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่แต่งเพิ่มอีก สอง จุดทางด้านข้าง อันนี้สังเกตไหมว่ามันมีอะไรบ้างครับ มันมีในส่วนของตัวกาบท้ายนะครับ นอกจากดีไซน์ที่เท่แล้วการกระแทกได้แล้วนะครับ มันก็ยังเอาไว้ใช้งานได้จำเป็นอีกต่างหากนะครับ เวลาที่เราเปิดประตูปุ๊บนะ ไอตัวเนี้ยมันจะชนก่อนนะครับ เพราะมันยื่นออกมานอกสุดเลยนะครับ มันจะชนกับกำแพงหรือว่ารถด้านข้างอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นตัวถังเราเนี่ยหรือว่า ประตูเนี่ยเราจะไม่เป็นรอยโดยตรงนะครับ มันก็จะเป็นที่ตัวนี้ก่อนนั่นเองนี่คือกันกระแทกหรือว่ากาบข้างของตัว Next Gen นะครับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบันไดข้างใหม่เป็นรุ่นของ Hammer นะครับ ตัวนี้คือรุ่น Shadow Side Step นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นเหล็กหนา สาม มิลกันสนิมรับประกันให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟด้านล่างแบบนี้นะ เป็นไฟส่องพื้นอีก หนึ่ง จุดนะครับ ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บจะส่องสว่างทันทีนะครับ ส่วนร่องแบบนี้ก็เอาไว้ระบายน้ำเอาไว้ระบายโคลนล้างปุ๊บมันก็ไหลออกหมดนะครับ นี่คือดีไซน์ของ Hammer นะครับ ถ้าใครเปลี่ยนผมบอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์นิยมอยู่แล้วในกลุ่มออฟโรด เขาจะเล่นกันนะครับ แล้วก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ถัดมาเนี่ย roll bar เดิมๆจากโรงงานมีให้แบบนี้ หรือเรียกว่า sport bar นะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างก็ติดตั้งทับเข้าไปอีกทีหนึ่งลายลูกค้าเลือกเองได้นะครับ อยากได้แบบไหน อย่างเคสนี้ลูกค้าผมเลือกเป็นคำว่า Next Gen ผมก็ติดตั้งให้ wrap สีเหลืองให้ทั้งคันอีกต่างหากนะครับ แต่ค่าใช้จ่าย ต่างหากนะ ด้านหลังเรามีแต่งในส่วนของตัวชุดครอบไฟเดิมจากโรงงานนะครับ มีตัวครอบแบบนี้เพิ่มความเข้ม ความดุดันนะครับ ความหล่อมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้นี่คือกาบ กันกระแทกด้านท้ายนะครับทำสีดำล้วนเลยนะครับ ford เว้นโลโก้ไว้นะครับ ข้อดีตรงนี้มันคือเว้นไว้ เพราะว่ามันมีกล้องถอยจอดนะครับ แบบนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ ด้านในก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นสี wrap นั่นเองนะครับ และก็ คำว่า Ranger นะครับ เป็นอะคริลิกนูนออกมานะครับ ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ก็จะเพิ่มความสวยสีดำตัดสีเหลืองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นธีมของลูกค้าผมนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายของ Wildtrak ครับ ข้อดีเนี่ย มันเบานะครับ มันมีตัวคานซับแรงหรือคานผ่อนแรง หรือเรียกว่า Easy Lift มาพร้อมกับ liner แบบเรียบนะครับ เรียบข้อดีก็คือไม่เจ็บก้นเวลาเรานั่งเหยียบขึ้นไปเท้าเปล่าเนี่ยมันก็ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็เวลาวางของเนี่ยมันก็ไม่โคลงเคงนะครับ มีปลั๊กไฟให้นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นปลั๊กสามตา หนึ่ง จุดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ power outlet นะครับไปติดตั้งในส่วนของตัวแปลงต่างๆ ได้ นี่คือข้อดีและอเนกประสงค์ของ Wildtrak นั่นเองนะครับ ไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านใน Wildtrak ด้านหลังเนี่ยมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ อีก สาม รูนะสามรูหนึ่งรูเลยเนี่ยนี่คือปลั๊กสามตานะครับอ่าแล้วก็อีก สอง รูคือ Type C Type A ที่เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่คือช่องแอร์นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ อุณหภูมิเดียวกัน แบบเดียวกับคนขับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ ไฟหน้ามีระบบออโต้พวงมาลัยแบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีมันเบานะครับ เวลาที่เราขับไปในความเร็วเนี่ยมันก็จะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่อันตราย มาพร้อมกับ multifunction ระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ อัตโนมัตินะครับ ไปเองรอแค่แตะเบรกอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ รับสายวางสายบลูทูธนะครับ แล้วก็ระบบคำสั่งเสียงก็มีให้ในตัวพวงมาลัยพวงเดียวตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ Wildtrak เนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นเบาะแบบเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยสีดำเนี่ย แล้วก็ปักด้วยตัวนี้นี่คือคำว่า Wildtrak ปักด้วยเดินด้ายสีส้มทั้งคันเลยนะครับ และก็จอกลางเนี่ยใหญ่ที่สุดในรุ่น Next Gen นะครับ นั่นคือจอขนาด สิบสอง นิ้วแบบ Sync โฟร์ เอ ข้อดีของ Sync โฟร์ เอ เนี่ยมันไม่ต้องใช้สายนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยได้เลยนะครับ หรือถ้าแบตจะหมดนะครับ เชื่อมต่อยาวๆ เรามีแท่นชาร์จให้ด้านล่าง อ่า ด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านล่างนี่คือแท่นชาร์จแบบไร้สาย ลูกค้าลืมสายใช่ไหม ชาร์จในรถของเราได้นะครับ แล้วก็ตัวรูที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยมี Type C และก็ Type A ให้อีกนะครับ เท่ากับว่าจุดเนี้ย มีทั้งหมด สาม เครื่องแล้วที่สามารถชาร์จได้นะครับ และก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับโหมดใหม่ นั่นคือตัว M สามารถขับ manual ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อออโต้ได้ manual ในตัวนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ข้อดีนะครับ เวลาที่เราลืมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะยื้อไปได้นะครับ ต้องปลดลงเท่านั้นนะ ไม่เหมือน manual นะครับ มีการขับขี่แบบ สี่ โหมดนะครับ โหมดปกติ โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดกันลื่น หรือโหมดต่างๆ ประหยัดพลังงานก็มีให้ในจุดนี้จุดเดียวนะครับ ควบคุมการขับขี่ของรถทั้งคันนะครับสำคัญมากสำหรับจุดนี้ นอกนั้นจะเป็นที่วางแก้วต่างๆนะของ Wildtrak ก็มีให้ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ นี่คือจุดวางแก้ว หนึ่ง จุด เท่ากับว่าด้านหน้าเนี่ยมี สอง จุดซ้ายและขวานะครับสำหรับใครนะครับที่มองรถกระบะ รุ่นหนึ่งนะครับที่ฟังก์ชันครบนะครับสำหรับเราเองและก็ครอบครัวเนี่ย Wildtrak คันนี้ตอบโจทย์นะครับเพียงราคาของรถเนี่ยหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจเนี่ยดาวเริ่มต้นแบบถูกๆเลยเนี่ยก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้แบบนี้ไปนะครับแบบเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจ inbox มาด้านล่างหรือโทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ